ครับก็สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคย นี่คือกินมื้อเช้าเล่าเรื่องชีวิตแล้วก็คิดอย่างไรกับการซักผ้านะครับ ผม <coughs> มีวิดีโอเล็กๆน้อยๆให้ท่านดูก่อนที่จะ มา ชม หรือว่ามาฟังไอ้ วิดีโอกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไง เมื่อเช้าผมได้ลุกขึ้นมาแล้วก็ทำการ เอาผ้าไปซักเดี๋ยวผมจะกลับหน้ากล้องให้ท่านดูว่าเป็นยังไง นี่ครับ เปิดเสียงนะครับ <coughs> ดูนะครับกับการซักผ้ามีเครื่องซักผ้าแต่ว่าผมใช้แบบ ไม่ใช้เครื่องซักผ้า <coughs> เพราะว่าจะให้ท่านดูว่าฟองนี่เป็นยังไง แล้วก็การประหยัดน้ำประหยัดแบบไหน ผมใช้อยู่3ส่วนนะครับนี่คือผงซักฟอก1ช้อนนิดๆเมื่อกี้ซักผ้าได้มา40ชิ้นนะครับ แล้วก็ใช้ไอ้ น้ำยาถูพื้นน้ำยาอเนกประสงค์เนี่ยใส่เข้าไปด้วยเพื่อที่จะให้ ตัวของผ้าเนี่ย นุ่ม ขึ้นนะครับ จริงๆใช้แค่ผงซักฟอกก็ได้ แต่ทำไมผมใช้ LOC ก็ไม่ได้ว่าน้ำยาอเนกประสงค์ แล้วก็นี่เป็นน้ำยา เปอร์ซูน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ ใส่ไปด้วย ดูฟอง ใส่นิดเดียวนะครับ แต่ฟองเยอะแยะมากมายนะครับกับการซักผ้า ตอนเช้าๆนะครับ ผมให้ท่านดู มันจะประหยัดน้ำมากกับการที่ซัก เพราะว่าพอเราใส่ ผ้าลงไปเนี่ย การ motivate หรือว่าการดึงสิ่งสกปรกออกจากผ้าเนี่ยก็จะเยอะ และทำให้ ไม่มีคราบมันๆติดที่เสื้อผ้า ก็เลยประหยัดในการใช้น้ำ ทำไมผมซักแบบนี้ที่ว่าไม่ใช้ เครื่องซักผ้า เพราะว่าจะได้แช่ผ้าไว้ก่อน เพราะการแช่ผ้าไว้ก่อนเนี่ยหลังจากนั้น จะทำให้การประหยัดน้ำเกิดขึ้น เราก็แค่ยกออกมา แล้วก็ไปใส่เครื่องซักผ้า แล้วก็ปั่น ก็สามารถมาตากได้เลยนะครับ คือการประหยัดน้ำประหยัดมากด้วยถ้าทำแบบนี้ แต่ถ้าเราใส่เครื่องซักผ้าอัตโนมัติเนี่ยก็จะทำให้ น้ำเนี่ยเปลืองมาก เพราะว่าเครื่องก็จะทำงานไปเรื่อยใช่ไหมอันนี้ก็แค่ใส่ผ้าตั้งไว้ แช่ไว้ประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงก็สามารถที่จะเอาไปซักได้เลยนะครับผมให้ดูอีกรอบนึง นี่ครับ ใช้แค่นิดเดียวนะครับ ช้อนนี่ก็ช้อนประมาณหัวแม่โป้งนะครับ นี่ครับในด้านหนึ่งช้อน คือติดนิสัยก็แต้มนิดเดียวเหลือไปนิดเห็นไหมครับ นี่คือการใช้ ผงซักฟอกในการซักผ้าผมก็ใช้ไอ้น้ำยาเนี่ยผสมใส่ไปนิดเดียว ผมว่าโดยประมาณการซักผ้า 40 ชิ้นเนี่ยต้นทุนอยู่ไม่เกิน 5 บาท ทั้งหมด ต้นทุนในการใช้นะครับใส่ไปนิดหนึ่งที่จริงเนี่ยผมใช้ผิดประเภทอยู่ LOC เนี่ยจริงต้องเอามาแช่ผ้ายืดพวกนี้เห็นไหมครับใช้แค่นั้นนะนิดเดียว เอากูการเป็นฟองของ ผงซักฟอก ไม่ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเพราะว่าอย่าลืมว่าเสื้อผ้าเราอาจจะติดเชื้อมีเชื้อมีอะไรด้วยก็เลยใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ย เป็นตัวเสริมใส่ไปนิดนึงอย่างละนิดอย่างละนิดนะครับนี่ผม ทำภาษาคนขี้เกียจแต่เหมือนที่บอกก็คือประโยชน์ของ LOC ก็จะช่วยในการทำให้ผ้าเนี่ยยืดตัวเนี่ย มันนิ่มขึ้นแล้วก็เปอร์ซูเนี่ยเป็นตัวฆ่าเชื้อผงซักฟอกก็ผงซักฟอกเป็นปกติ นี่ครับ ทำไมผมใช้ผงซักฟอกยี่ห้อนี้เดี๋ยวท่านเรามาดูกันว่าทำไม ผมใช้ผงซักฟอกแบบประหยัดน้ำแล้วก็ ให้ผ้าที่สะอาด ถามว่าเหมือนกันผงซักฟอกก็คล้ายๆกันหมดนะครับอยู่ที่ว่า วัตถุประสงค์ที่เราจะใช้ แล้วก็การเข้าใจ การทำงานของผงซักฟอกว่าต่างกันอย่างไรอันนี้ต้อง มีข้อมูลในการ รับรู้ในการที่จะเข้าไปดูนะครับ ผมมีข้อมูลของผงซักฟอก ยี่ห้อนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูวิดีโอแล้วก็วิดีโอนี้เป็นวิดีโอของบริษัทด้วยสามารถที่จะออกสื่อและท่านก็สามารถที่จะไป หาดู ได้ในสื่อ ออนไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ผมโหลดแล้วก็มาใส่ไว้ในไลน์อีกไลน์นึง ดูนะครับนี่คือผงซักฟอกที่ผมใช้เมื่อกี้
เมื่อถึงเวลาของการซักรีด ผลิตภัณฑ์ซักรีด Amway Home SA8 ให้ประสิทธิภาพในการทำความสะอาดเสื้อผ้าของคุณทุกครั้ง และห่วงใยสิ่งแวดล้อม ผลิตภัณฑ์ซักรีด Amway Home SA8 ของเราสร้างความแตกต่างด้วยสูตร BioQuest ให้ประสิทธิภาพดี เข้มข้น ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ และผ่านการทดสอบการระคายเคือง สะอาดอย่างปลอดภัย และห่วงใยสิ่งแวดล้อม รอยเปื้อนมักเกิดขึ้นพร้อมกับการดำเนินชีวิตของเรา และคราบสกปรกก็สร้างความยุ่งยากให้กับเราจริงๆ ผงซักฟอกทั่วไปส่วนใหญ่ทำความสะอาดไม่เกลี้ยง และทิ้งคราบตกค้างบนผ้า ซึ่งไม่ดีทั้งกับตัวคุณและเครื่องซักผ้า แต่ Amway Home SA8 Premium ผงซักฟอกสูตรเข้มข้น ซักทำความสะอาดผ้าโดยคงความสดใสและความขาวให้กับเนื้อผ้า เห็นไหมคะว่า Amway Home SA8 Premium ละลายเร็ว ช่วยให้ซักผ้าได้รวดเร็วยิ่งขึ้น และทำความสะอาดได้อย่างหมดจด เราเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจน คุณชอบน้ำผงซักฟอกที่ใส หรือขุ่นล่ะคะ เสื้อผ้าของคุณจะสะอาดมีกลิ่นหอมสดชื่น Amway Home SA8 ผลิตภัณฑ์ซักรีดขจัดคราบได้ผล อ่อนโยนต่อเนื้อผ้า และสิ่งแวดล้อมของเรา สะอาดอย่างปลอดภัยและห่วงใยสิ่งแวดล้อม
นี่คือหนึ่งวิดีโอนะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งวิดีโอเนี่ยเยอะแยะมากมายครับวิดีโอที่ท่านสามารถเข้าไปดูได้ นี่คือการสาธิตของ SA8 นะครับ
Amway Home SA8 Premium ผงซักฟอกสูตรเข้มข้น สาธิตความกระจ่างใสโดยนักวิจัยวิทยาศาสตร์อาวุโส สตีฟ บราวเวอร์ ในการสาธิตนี้สิ่งที่คุณต้องเตรียม Amway Home SA8 Premium ผงซักฟอกยี่ห้ออื่น ขวดโหลแก้วขนาด 250 มิลลิลิตร 2 ขวดพร้อมฝา ช้อนโต๊ะ 2 คัน น้ำอุ่นอุณหภูมิ 30-32 องศาเซลเซียส และไฟฉาย วัตถุประสงค์ของการสาธิตนี้คือ เพื่อแสดงให้เห็นว่า SA8 Premium สามารถทำความสะอาดสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจด โดยไม่ทิ้งคราบหลงเหลืออยู่ ขั้นตอนแรกคือ เติมน้ำอุ่นประมาณเศษ3ส่วน4ของขวดลงในขวดโหลแก้วทั้งสองขวด เติม SA8 Premium ครึ่งช้อนลงไปในขวดโหลแก้วใบแรก และเติมผงซักฟอกยี่ห้ออื่น ลงไปในขวดโหลแก้วอีกใบหนึ่ง ปิดฝาขวดทั้งสองใบเขย่าขวดโหลแก้วทั้งสองใบอย่างน้อย 30 วินาที และตั้งทิ้งไว้ 3 นาที ขั้นตอนต่อไปคือ ส่องไฟฉายไปที่ขวดโหลแก้วที่ใส่ผงซักฟอกยี่ห้ออื่น ขวดโหลใบนั้นจะมองเห็นเป็นสีขุ่นและมีสารที่ไม่สามารถละลายได้ลอยอยู่ จากนั้นให้ส่องไฟฉายไปที่ขวดโหลแก้วใบที่ใส่ SA8 Premium จะเห็นความแตกต่างว่าขวดโหลแก้วใบนี้ใสสะอาดกว่า การสาธิตนี้แสดงให้เห็นว่า Amway Home SA8 Premium สามารถละลายในน้ำได้ดี จึงสามารถล้างคราบสกปรกได้หมดจด แม้ในการทำความสะอาดคราบสกปรกที่ชำระล้างได้ยาก
ครับก็นี่ครับ ผมก็แค่เอามาให้ท่านดู มันจะมีข้อมูลมากมายที่เราสามารถเข้าไปหาได้นะครับก็คือกินมื้อเช้าเล่าเรื่องชีวิตก็ วันเนี้ย หลายวันแล้วไม่ได้ใช้นมในการกิน อาหารเช้าวันนี้ใช้นมเพราะว่าโปรตีนหมดเมื่อวานไม่ได้ ยังไม่ได้สั่ง ก็เลยใช้นมแทนโปรตีน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารเหมือนเดิม นี่ใช้แบบซุปข้าวโพด อันที่จริงอุ่น ทำให้อุ่นก็ได้ซุปข้าวโพดเนี่ยมันจะรสชาติได้รสชาติที่ดีกว่าถ้ากินกับนม นี่ครับ เมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ยผมมีโอกาสได้ไปเจออสมท่านหนึ่ง แล้วก็ให้ลองเจาะเลือดดูตอนเช้าเลยตื่นเช้าขึ้นมา เพราะว่าเจาะเลือดเสร็จเนี่ยผลที่ออกมาก็คือเลือดผมเนี่ย น้ำตาลมีแค่ 90% เขาเรียกอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน น้ำตาลมีอยู่ 90% กับ คือไม่มีเบาหวานพูดง่ายแบบนั้น แล้วก็ความดันอยู่ที่129 80 86 87 ประมาณเนี้ย ก็ถือว่า ยอดเยี่ยมกับการตรวจเบื้องต้นคร่าวๆ แล้ว ผมเล่าไปคงอย่างหนึ่ง ระหว่าง นมที่เรากินเนี่ย กับ โดยส่วนตัวนะครับ โดยกับซุปข้าวโพดเนี่ย เป็นรสชาติที่กลมกล่อมมาก ทำมาได้เพื่อที่จะใช้ผสมนมโดยเฉพาะเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยสามารถที่จะทานได้ เพราะว่า มันมีรสชาติที่เข้ากัน อาจจะเป็นจงร้อนก็ได้ ถ้าจงร้อนเนี่ยอาจจะ อุ่นๆเวฟอุ่นๆนะหรือว่าอุ่นนมให้อุ่นๆแล้วก็ใช้ ซุปข้าวโพดเนี่ยใส่ลงไป ตอนเช้าเด็กไปโรงเรียนเนี่ยสบายใช้เวลานิดเดียว แล้วก็ได้ สารอาหารที่ครบเท่ากับอาหารหนึ่งมื้ออาหารที่กระทรวงสาธารณสุข เป็น มีหนังสือรับรองว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารเท่ากับหนึ่งมื้ออาหารจริงๆนี่ครับ นี่คือ สามารถตอนเช้าๆเนี่ยให้เด็ก ทานโรงเรียนเนี่ยสบายเลยรสชาติอร่อยอร่อยมาก ว่าถ้าท่าน หรือว่าถ้าท่านที่เคย ทำงานโรงแรมหรือว่า อยู่ในส่วนของ บริการโรงแรมเนี่ยท่านก็สามารถที่จะได้รู้ได้ว่าการสั่ง ซุปข้าวโพดเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไง นี่ก็คล้ายกันมากเลย รสชาติที่อร่อย ผมก็ใช้แค่อาหารเสริมนะครับแล้วก็โปรตีนกินอยู่ 4-5 เดือน ไม่มี ญาติพี่น้อง ผม แม่ เป็นเบาหวานพี่ชายเป็นเบาหวานน้องสาวก็มีโอกาสที่จะเป็น อาจจะเป็น เบาหวานชนิดที่หนึ่งที่สองผมไม่แน่ใจแต่ว่าตัวเนี้ยผม46ไม่มียังไม่มีเบาหวานยังไม่มีความดัน แต่ว่าพฤติกรรมเสี่ยงนะผมเสี่ยงกว่าคนหลายคนเยอะ กับการใช้ชีวิตนะ ผมเสี่ยงกว่าคนหลายคนที่ใช้ชีวิตเยอะแต่ว่า อาจจะเป็นโชคดีที่ผมออกกำลังกายมาก่อนแล้วก็อาจจะเลือกอาหารกินนิดนึงแต่ว่าใช้ชีวิตก็เละเทะตุ้มเป๊ะเหมือนกัน นอนดึกกินเหล้าสูบบุหรี่เมื่อก่อนเต็มครบเครื่อง อยู่มาได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าบุญแล้วยังไม่มีโรคภัยที่เข้ามากล้ำกลาย แล้วก็ ในส่วนของอาหารการกินเนี่ย ผมออกกำลังกายมาตลอดแล้วก็การปรับเปลี่ยนพอเริ่มปรับเปลี่ยนใช้สารอาหารเข้ามาเป็นตัวช่วยเนี่ยทำให้รู้สึกเลยว่า ร่างกายความจำทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นเยอะเหลือแต่ รอจังหวะว่าจะทำอย่างไรให้เราได้ออกกำลังกายเหมือนเดิมตอนนี้ยังติด เรื่องของรายได้อยู่นิดๆหน่อยๆแต่ก็ เริ่มที่จะขยับได้พอสมควรนะครับนี่คือกินมื้อเช้าเล่าเรื่องชีวิต แล้วก็คิดอย่างไรกับการซักผ้าจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ